สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ นำพาทุกท่านมาหาเห็ดนะครับ นี่เจอแล้วเห็ด เห็ดก็มีแต่เห็ดบานๆนะครับช่วงนี้นะครับ ตอนนี้มาบ่ทัน มีดอกตูมมั่ง ดอกบานมั่งนะครับ ก็ได้เห็ดอยู่นะครับ แต่ว่ามาเจออะไรท่านผู้ชม เข้าป่ามาก็เจอนะครับ มาเจอเปราะป่านะครับ ท่านผู้ชม เปราะป่านะครับ นี่นะครับ คือเปราะป่า ซึ่งเป็นว่านเมตตามหานิยมนะครับ ว่านเปราะป่า ยอดที่เป็นกรวยแบบนี้นะครับ ถอดเอาขึ้นมานะครับ ไปกินกับป่น กินกับลาบอร่อยนะครับ สำหรับเปราะป่านะครับ เข้าป่ามาก็เจอของดีนะครับ คือเปราะป่า ซึ่งเป็นว่านเมตตามหานิยมนะครับ สำหรับเปราะป่า ตระกูลเปราะหอมนะครับ ตระกูลของว่านหอมนะครับ จะมีหัวอยู่ใต้ดิน สำหรับเปราะป่า มีใบแผ่พังพืชนะครับ ใบใหญ่ แล้วมีช่อดอกขึ้นตรงกลางนะครับ ดอกก็สวยงามนะครับ ซึ่งสรรพคุณของเปราะป่านะครับ เป็นที่นิยม ซึ่งสมัยโบราณนะครับ ก็จะใช้เหง้าใช้หัวของเปราะป่านะครับ ที่มีกลิ่นหอม ผสมกับผงพระนะครับ ผงว่าน 108 ต่างๆนะครับ ผสมกับผงอิฐวัดเก่า ทำพระนะครับ ทำพระเครื่องสมัยก่อนนะครับ ใช้กับของขลัง สรรพคุณป้องกันคุณไสยนะครับ ป้องกันคุณไสยภูตผีปีศาจนะครับ สำหรับเปราะนะครับ ท่านผู้ชม ที่แนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ เป็นว่านเมตตามหานิยม ปลูกประดับไว้ในบ้านเรือนนะครับ ทำให้ผู้คนรักใคร่นะครับ สำหรับเปราะป่านะครับ คือสรรพคุณที่เชื่อกันมานานหลายร้อยหลายพันปีนะครับ สำหรับเปราะป่า ที่แนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมในวันนี้นะครับ ชอบก็ให้กดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สรรพคุณทางด้านสมุนไพรของเปาะนะครับ ก็คือแก้ท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นท้องเรอเปรี้ยวต่างๆนะครับ แก้ลมในท้องนะครับ สำหรับเปาะนะครับ สรรพคุณทางสมุนไพรก็ดีเยี่ยมนะครับ และก็สรรพคุณด้านการแก้คุณไสยนะครับ รักษาคุณไสย ซึ่งมีชื่อเรียกอีกอย่างก็คือว่านหมูบนะครับ คือคุณไสยต่างๆ ถ้ามาเจอว่านนี้นะครับ ก็จะเสื่อมนะครับ จะเสื่อมอิทธิฤทธิ์ทันทีนะครับสำหรับเปราะป่า ที่นำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ เมื่อรู้สรรพคุณแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะมีอะไรมาฝาก ก็กดกระดิ่งไว้รอเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ